สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูปืนตัวว่างนะครับ ชุดนี้ ยกยิง มีอยู่เก้ากระบอกนะครับ แล้วก็เป็นยกยิงมินิมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดกระบอกนะครับ เก้ากระบอกแรกนี่จะเป็นงานแบบมีตำหนินะครับ แล้วก็มินิ สิบเอ็ดกระบอกเป็นงานปกตินะครับ เป็นราคาโปรนะครับมินิราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็งานมีตำหนิ ถ้าเป็นไม้ประดู่ผมจะขายอยู่ที่ สองพันสามร้อย เช่นกันนะครับส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ สามกระบอกแรกนี่เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ เป็นงานมีตำหนินะครับ ผมขายอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ ชุดรางก็จะเป็นสเปคขอบกระจก ยาวเมตรยี่ ระยะชักเจ็ดสิบนะครับมีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับแถมลูกดอกให้อีกสามลูก นะครับอ๋อแถมลูกดอกให้สองลูกนะครับชุดนี้ กระบอกแรกนะครับให้ดูตำหนินะครับเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับราคา สองพันหกร้อย นะครับ ราคานี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ มียางมัดท่อพร้อมสายลูกดอกสองแล้วก็ล้อโรลเลอร์แบบฝังลูกปืนนะครับตัวนี้ กระบอกแรกตำหนิตรงนี้นะครับด้านมือด้านหน้านะครับกระโจมหน้านะครับ ก็จะมีรอยโป๊นะครับ นี่นะครับ กระบอกที่สอง ตำหนิเป็นติดขาวเยอะนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ด้านนี้ปกตินะครับ ด้านนี้ ติดขาวนะครับ กระบอกที่สาม ติดขาวเช่นกันครับให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งติดขาวนะครับ ติดกับพีนะครับ ไม่มีรอยแตก ติดขาวเยอะนะครับ กระบอกนี้ นี่นะครับเป็นรอยแตกตรงนี้นะครับ ผมยึดน็อตยิงน็อตลงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ สองพันสามร้อย นะครับ ไม้ประดู่ กระบอกนี้ ตำหนิตรงรอยแตกตรงมือจับนะครับ ผมอัดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ กระบอกนี้เดี๋ยวตำหนิตำหนิด้านนี้นะครับเป็นรอยแตก รอยงานะครับ แล้วก็โป๊ะตรงปลายนิดหน่อยนะครับ กระบอกนี้ติดขาวแล้วก็มีรอยแตกเป็นรอยงานะครับแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ ประมาณนี้ สองพันสามร้อย นะครับไม้ประดู่ กระบอกนี้ เป็นรอยแตกนะครับนี่นะครับ เป็นรอยประมาณนี้นะครับกระบอกนี้ สองพันสาม นะครับ กระบอกนี้เป็นไม้ขาวดำนะครับ มีรูมอดนะครับราคา สองพันสามร้อย เช่นกันนะครับ แล้วก็ชุดนี้ เป็นยกยิงมินินะครับ สองพันสามร้อย นะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับเป็นยกยิงมินิ สองกระบอกท้ายนี้เป็นไม้สักนะครับ ด้านหน้าเป็นไม้ประดู่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับตามนี้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับเพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับช่างวิษณุนะครับ เป็นปีกโรลเลอร์นะครับยังไม่ได้ใส่ล้อโรลเลอร์นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับ ก็จะมียางมัดท่อพร้อมสายลูกดอกสอง ล้อโรลเลอร์จะเป็นแบบล้อฝังลูกปืนนะครับ เป็นไกเซฟนกทุกตัวนะครับไกสแตนเลสนะครับชุดนี้ นี่นะครับ ชุดบนเหมือนกับชุดที่ผมขายปกราคาปกตินะครับ ชุดนี้ เพียงแค่แตกต่างกันที่พานท้ายนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ให้ดูช่องทางการติดต่ออีกทีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ เป็นไกเซฟนกทุกตัวนะครับใส่ลูกรางใส่ลูกได้ สี่ถึงห้า มิลนะครับ มีแค่นี้แล้วนะครับ มินิ มีอยู่ ประมาณสิบเอ็ดกระบอกนะครับ แล้วก็ตัวตำหนิ มีอยู่เก้ากระบอกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีของพร้อมส่งนะครับชุดนี้ สั่งวันนี้ก็ส่งให้วันนี้เลยนะครับชุดนี้ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ